เผยเส้นทางรักกับเฟม ภีมเดช แมท ภีรนีย์ว่าที่เจ้าสาวเปิดใจวินาทีขอแต่งงานเล่าเส้นทางรักกับเฟม ภีมเดชบอกความรู้สึกแบบหมดเปลือก ว่าที่เจ้าสาวคนสวยแมท ภีรนีย์หลังเปิดตัวแฟนหนุ่มเฟม ภีมเดชพร้อมกับซีนหวานการขอแต่งงาน จากฝ่ายชายต้องบอกว่าเซอร์ไพรส์แฟนคลับและเพื่อนๆในวงการบันเทิงเป็นอย่างมาก จากนั้นในโลกออนไลน์ได้เปิดวาร์ปว่าที่เจ้าบ่าวสุดหล่อเป็นลูกชายของนายอภิรัตน์ศิวพรพิทักษ์อดีต ผู้ช่วยปลัดกรุงเทพมหานครปัจจุบันเป็นทำธุรกิจร้านอาหารและให้คำปรึกษาด้านวางแผนธุรกิจ ล่าสุดแมท ภีรนีย์ได้มาเปิดใจถึงนาทีถูกขอแต่งงาน ในรายการแฉทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า ที่มีมดดำคชาภา น็อตวริศ และแจ็คแฟนฉันเป็นพิธีกร โดยเธอเปิดใจว่าใกล้ถึงวันแต่งงานแล้ว ยังงงๆอยู่เลย เพราะเธอไม่เคยคิดว่าจะมีใครมาขอแต่งงาน และเธอไม่รู้ว่าจะดีพอสำหรับใคร พอใกล้วันแล้วยังงงๆช็อกๆอยู่เหมือนเฟมขอแต่งงานที่นอร์เวย์ คาดว่าเป็นที่นี่เพราะมีป๊าป๊าอยู่ด้วยเป็นโอกาสที่ดีมั้งคำแมทจำที่พูดไม่ได้เลย ต้องกลับมาดูคลิปว่าเราพูดอะไรไป ตอนนั้นเราจำอะไรไม่ได้เลย มันหายไปหมดทำอะไรไม่ถูกเป็นความสุขที่สุดเลย ไม่เคยคิดว่าจะมีใครมาขอแต่งงาน ไม่รู้ว่าเราจะดีพอสำหรับใคร หรือยังเราก็มานั่งคิดทบทวนว่าผู้ชายคนหนึ่งจะขอใครแต่งงานเขาก็ต้องรวบรวมความกล้าขนาดไหน ใช้กำลังใจขนาดไหน ใช้เงิน ใช้จิตใจทุกอย่างแมทพูดว่าขอบคุณอยู่คำเดียวเฟรมมาบอกว่าแมทพูดว่าขอบคุณนะไม่คิดว่าจะได้รับสิ่งดีๆในชีวิต หลังจากนั้นแมทก็ถามเฟรมว่าเป็นมายังไงป๊าป๊ารู้เมื่อไหร่ เขาวางแผนกันหมดแล้วป๊าป๊าแมทปีนี้แปดสิบแล้ว เดินไม่ค่อยถนัดเขาจะไม่ทานอาหารนอกบ้าน จะไม่ออกไปดินเนอร์ที่อื่นเลย แต่วันนั้นป๊าป๊าทำเกินกว่าปกติมากๆดีใจที่ป๊าป๊าทุ่มเทจริงๆทั้งหมดคนในครอบครัวรู้ทุกคนต้องบอกว่าเฟรมเก่งมากที่พกแหวนพกเบลที่ปักเองกับมือปิดแมทแบบให้ได้รู้ ได้ก่อนแมทยังถามเขาเลยว่าเธอแอบแหวนยังไง เธอหลบแหวนไม่ให้แมทรู้ได้ยังไง หัวเราะ มีคนเปิดว่าเปิดภาพเฟรมเขาตกใจมาก เพราะไม่คุ้นชินกับเรื่องราวในวงการบันเทิงครอบครัวเขาอยู่ในวงการบันเทิงช่วงสั้นๆ เจอกันเพราะเพื่อนแนะนำค่ะเป็นการแนะนำว่าเขาเป็นเจ้าของร้านโฮมเอกใหม่ ตอนนั้นเพื่อนก็ฝากแมทไว้กับเฟรม ช่วงที่เจอกับเฟรมเพื่อนพยายามจับคู่ให้ตลอด หัวเราะวันนั้นสนุกมาก ตอนนั้นแมทตั้งใจว่าเราจะบวชชีแน่แล้ว เราอยู่คนเดียวแน่นอนหัวใจแหลกสลายกลัวความรักไม่คิดว่าจะมีใครเฟรมเป็นคนดีมากๆเขาไม่ได้ perfect แต่เรารู้สึกว่าหากเราพลาดคนนี้ไปเราอาจไม่ได้เจอคนนี้อีก เราค่อยๆสะสมความรู้สึกไปเรื่อยๆค่ะ ต้องบอกว่าเป็นการเล่าเรื่องที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มจริงๆ แสดงความยินดีกับว่าที่เจ้าสาวป้ายแดงด้วยอีกครั้ง